พังงาสู้ๆหน่อย
ตามด้วยป้ายคำขวัญการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมส์ และน้องมาสคอตน้องกีฬาที่เป็นตัวแทนของความกล้าหาญ
ผู้ถือธงนายไพรูมหาดียูโซนักกีฬาปัญจศีลักษณ์ จังหวัดพังงาแร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแปลกแมกไม้จำปูนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรหัวหน้าคณะนักกีฬานายรวยชัยกิติธมวงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพังงาผู้ถือธงนายธีรเดชชัยสิทธิ์นักกีฬาจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ตไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มหัวหน้าคณะนักกีฬานายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดมุกแท้เมืองระนองหัวหน้าคณะนักกีฬานายคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระนองผู้ถือธงนางสาวจินทิพาเสวตบุตรนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทย
เอกมากนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทย สมหวังปุณระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ไทย ผู้ถือธงนางสาวณัชชากล่อมกมลนักกีฬาซอฟต์เทนนิส
จังหวัดอุตรดิตถ์แหล่งน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสัตว์ใหญ่ของโลกหัวหน้าคณะนักกีฬานายจักรราวาทหงษ์เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้ถือธงนางสาวทิติมามูลน้ำอ่างนักกีฬากาบัดดี้
และขอเสียงปรบมือต้อนรับจังหวัดสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพการจัดงานกาญจนบุรีเกมส์ครั้งนี้ นำขบวนโดยป้ายคณะกรรมการจัดการแข่งขันกาญจนบุรีเกมส์ จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาและกลับด้วยความปลอดภัย ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมณ บัดนี้ครับ
บัดนี้ไฟพระฤกษ์ของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด ได้โชติช่วงขึ้นแล้ว พร้อมพลังและจิตวิญญาณแห่งกีฬา ที่ลุกโชนสว่างไสว และเรา จะก้าวไป
ช่วยกันเชียร์ทีมพังงาด้วยนะคะ
ครับน้องเพชรลงแข่งรายการกี่รายการครับในครั้งนี้
เจ็ดรายการครับ
ครับตอนนี้คาดหวังไว้ในใจว่าต้องคว้ากี่เหรียญให้จังหวัดพังงาครับ
อย่างน้อยสี่เหรียญครับ
ครับ อยากฝากอะไรถึงพี่น้องชาวจังหวัดพังงาครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวพังงาช่วยเชียร์นักกีฬาของจังหวัดพังงาด้วยครับ